เขียนแบบรับเหมาสร้างบ้าน ต่อเติม รีโนเวท โดยสถาปนิกและวิศวกรมืออาชีพ ด้วยประสบการณ์มากกว่า 10 ปี สร้างตามแบบและงบประมาณที่คุณพึงพอใจ ดูแลบ้านลูกค้าเหมือนบ้านของตัวเอง รับประกันคุณภาพ เชื่อใจได้ไม่ทิ้งงาน ติดต่อโทรหรือไลน์ 0994953291
Radio Twilight.
สัมผัสปลาเค็ม ชายผัดเพาะซี่โครงเห็ดหอม
วิทยุธุรกิจ
จังหวัดเชียงใหม่
สถานี
และสัตว์กรรมนันทนาการ นิทรรศการกีฬา
สถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และสถานีโทรทัศน์เสียงธรรมบ้านตาด SBT TV
เออ ไปลืมเน่อ วันจันทร์เปิ้นหื้อไปตรวจสุขภาพ งดข้าวงดน้ำหลัง 2 ทุ่มเน่อ
โอ้ เกือบลืมเหมือนกั๋นนะ
วันนี้เราก็จะปิดจ็อบตัวนี้แล้วครับ Grundig นะ Grundig Type 87 นะ เมื่อวานอาการเสียเขาก็คือ capacitor เสื่อมนะ เปิดแล้วก็มีควันขึ้น ก็ต้องเปลี่ยน C filter rectify นะ Grundig Type 87 รุ่นเขา Type 87 นะครับ อาการเสียของเขาก็คือ ฟิวส์ขาดนะ สายพานขาด ที่ฟิวส์มันขาดก็เพราะว่า วงจร rectify พวก capacitor เนี่ย C ตัวเนี้ย เนี่ย C filter ตัวใหญ่ๆ ตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย มันน้ำยามันแห้ง เสียไปละนะ แล้วก็ซีลีเนียมไดโอดก็หมดสภาพละ ความต้านทานสูง ตอนนี้เปลี่ยนหมดละ พูดง่ายๆ วงจร rectify เปลี่ยนหมดเลย ในส่วนของฟิลเตอร์ทั้งหมด มีพวก C ที่อยู่ในภาคต่างๆ เราก็เอาออกหมดละ วันนี้ก็เดินสายพานเสร็จแล้ว มาทดสอบดูว่ารับได้ตลอดแบนด์หรือเปล่า ตามหน้าปัดเขาเนี่ย เขารับตั้งแต่ความถี่เท่าไหร่ 87 เนี่ย ตรงเนี้ย 87 ตืดๆๆ เนี่ย 87 สูงสุดไปเท่าไหร่ FM สูงสุดได้100 เมกนะตัวเนี้ย100 เมกนะครับ ต่อไปเราจะไปดูว่า local oscillator เขาได้หรือเปล่า ปึ๊ด ตอนนี้ mark ที่4เนี่ยเป็น mark ความถี่
ทั้งสองอย่าง กายก็ได้ที่พึ่งมีที่พักที่อาศัยที่อยู่หลับนอน
อ๋อ ตัวนี้มันรับได้สูงสุด 100 ใช่ไหมเพราะนั้น
ความเป็นอยู่ใช้สอยต่างๆร่างกายก็มีที่
ความถี่ oscillator สูงสุดของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ
อาศัย ส่วนใจก็ให้มีบุญมีกุศลมีอรรถมีธรรมเป็นเครื่องประจำตน
110อ่ะ นะ mark ที่ 4เนี่ย
เราจะ
ความถี่ IF มัน 10.7 เนาะ
ได้รับ ความสะดวกสบายทั้งภพนี้และภพหน้า
รับความถี่ 100 ก็ oscillator ก็อยู่ประมาณ 110.7 อันนี้ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ
นี่แหละ การแสดงธรรมให้พี่น้องทั้งหลายก็คือ
111 คาดเคลื่อนนิดหน่อยก็เป็นที่
การสร้างหลักใจ
สเปกตรัมเราเซตไว้ที่
ขึ้นภายในใจของเรา
ไม่ได้ ดู span ที่ละเอียดกว่านี้
อย่าปล่อยปละละเลย
เอาดู
วันหนึ่งวันหนึ่งขอให้ได้
ลมความถี่ต่ำ ลงไปแล้ว เข็มก็วิ่งมาแล้ว เข็มก็ลงมาแล้ว
ขณะนี้ ยอม
เนี่ยความถี่ต่ำสุดอยู่นี่
การดำเนินงานอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันได้จัดโครงการอบรมพัฒนาทักษะเพื่อปรับเปลี่ยนความคิด
ไปดูบนจอ สเปกตรัม อ๋อเนี่ยอยู่เนี่ย mark ที่หนึ่งนี่ความถี่ต่ำสุดแล้วเนี่ยเห็นไหม
และรับประกันการใช้สารเสพติดให้กับผู้
ความถี่เท่าไหร่
ตัวองค์การ
เอา mark เบอร์4ไปจับ marker pick search นี่ ความถี่97 98ก็นั่นแหละความถี่ประมาณ87เมกะเฮิรตซ์นะครับ ย่านซ้ายสุดของเขา ก็โอเคครับรับได้ครบ ทั้ง band ละ โอเค
สุดพิเศษต่อที่ 1 7.7 Flash Sale ลดสูงสุด
อันนี้คืออุปกรณ์ที่เปลี่ยนนะครับ มี resistor อีกตัวหนึ่งไหม
40% อาทิตู้เย็น 4 ประตู multi-door
C ตัวนี้ไม่ได้เอาออกนะ rectify ตัวเนี้ย
16.5คิวเหลือเพียง
ปล่อยให้มันหล่อๆอยู่บนแท่นเครื่องนี้แหละ
19,990 บาทจำนวนจำกัดต่อที่ 2 บัดดี้ดีล
AM ครับอันนี้ระบบ AM นะ ระบบ AM ตอนนี้ อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ 1,400
ในวันนี้ ประชุมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ
พยายาม implement เหล่านี้ให้กับเด็กๆเยาวชนของเราคือจริงๆผมว่าในส่วนของมหาวิทยาลัยที่อาจจะช้าเกินไปด้วยซ้ำพี่ปูอาจารย์ตูนคงทราบดีเพราะว่าจริงๆแล้วมันควรจะเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะ
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอฮะเออ
เด็กๆเลยเด็กอนุบาลเด็กประถมเด็ก
จบเรียนถับ
สิขออ้ายมาเป็นคู่ครอง อยากสิขออ้ายมาสูนคิง
พักดีๆ ทางดูสั้น สบาย น้อย หรือ
ประจำ สนใจ
ทางดูไกล
หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร 09
ถ้า
กองหลวงสัตว์
มีเป้าหมายเพื่อให้ลด ของรัฐ เยา กระทรวงพาณิชย์ยืนยันจะเดินหน้าเสริมความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจในระดับพื้นที่ พร้อมยกระดับ
เราก็เดินทางต้องเอาใจใส่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสั่งทยอยส่งแรงงานไทยกลับเข้าไปทำงานในอิสราเอล หลังยกเลิกชะลอการจัดส่งทุกวิธี ยืนยันยึดหลักความปลอดภัยเป็นสำคัญ
นายพงศ์กวิน จึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์ด้านแรงงานไทยในอิสราเอล ผ่านระบบทางไกลหรือวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ กับนายกิตนา ศรีสุริยา